การที่จะทำให้ชีวิตเด็กคนหนึ่งประสบความสำเร็จได้สายสัมพันธ์ครับ แต่คนที่ไม่เข้าใจชีวิตก็อีกนั่นแหละ ก็จะเรียกว่าเส้นสายไอ้คนนี้มีเส้นไอ้คนนี้เส้นหนาเส้นปึ๊ก เราอย่าไปตัดสินเขาเลยว่าไอ้เส้นสายนั้นน่ะมันมาจากการฉ้อโกงคดโกงหรืออะไรแต่การยอมรับความจริงก็คือว่า ถ้าคุณจะรับใครคนหนึ่ง มาเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณมาเป็นเลขาคุณ คุณจะรับคนแบบไหนอะ คนที่อ่อนโยนกับคุณหรือคนที่แข็งกระด้างกับคุณ คนที่ยิ้มให้คุณหรือคนที่ไม่ทักทายอะไรคุณ คนที่เขาสนใจตัวคุณเขาสนใจงานที่คุณทำหรือไม่สนใจอะไรเลยทำงานเสร็จก็กลับบ้านแต่ถ้าคุณได้เป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะรับคนแบบไหน อันนี้ก็คือสายสัมพันธ์ เราก็จำเป็นจะต้องเป็นคนแบบนั้นก่อนอย่างน้องๆที่เข้ามา น้องแพมเนี่ยอยู่ปี4โอ้เด็กปี4ตอนที่ผมเรียนปี4เรื่องพวกนี้ไม่กระดิกหูผมฮะแก่กันนั่นแหละมันไม่ได้หมายความว่าในตอนที่ผมเรียนปี4ถ้าผมได้รับความรู้แบบนี้ผมจะเติบโตหรือผมจะประสบความสำเร็จกว่านี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะถ้าสภาวะจิตคุณไม่เติบโตรู้ผมก็ไม่ทำต่อให้พระเจ้ามาบอกผมก็ไม่ทำ เพราะตัวที่มันโตกับพระเจ้าคืออัตตา แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรามีความอัจฉริยะ ด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ โอ้มีคนที่เชิดชูเราเนี่ยคุณอยู่ท่ามกลางคน10คนที่พูดตลอดว่าคุณเก่งคุณจีเนียสคุณรู้ไหมว่าคุณจะกลายเป็นสิ่งที่คนเหล่านั้นเขาพูดแต่ประเด็นว่ามันมีคน 10-20 คนเท่านั้นที่พูดกับคุณแบบนี้ แต่โลกทั้งใบเนี่ยมันมีคนที่เขาทำอะไรบางอย่างได้มากกว่าที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ เขาจึงได้เงินมากกว่าเขาจึงสำเร็จมากกว่าเขาจึงมีชีวิตที่ดีมากกว่า และเราก็กลายเป็นคนที่ยึดติดความเป็นอัจฉริยะที่คนไม่กี่คนบอกเราและเราก็เชื่อว่าเราเป็นเช่นนั้นจริงๆโดยที่เราไม่เคยพิสูจน์ทราบว่าฉันเก่งเรื่องนี้ แล้วมันควรจะมีเรื่องอื่นไหมที่ทำให้ชีวิตฉันความเป็นอยู่ดีขึ้นเห็นไหมถ้ามุมมองเราติดแค่เรื่องเงินอย่างเดียวเนี่ย เราก็คงแบบไปไม่ถึงไหน นะมันก็จะหยุดตีอยู่แค่เงินและสุดท้ายอย่างเด็ก คนเนี้ย ที่ได้เข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำของปักกิ่งตั้งแต่อายุ16วันนี้ก็ต้องขอเงินพ่อแม่ใช้ เพราะว่าอะไรไม่สามารถประยุกต์เอาความรู้เอาง่ายๆว่าไม่มีคนรับไปเป็นครูไม่มีคนรับไปเป็นอาจารย์สอนนักเรียนเพราะเขาไม่มีศักยภาพในการถ่ายทอดเขารู้เฉพาะตน และเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาความรู้นั้นไปเชื่อมโยงกับผู้อื่นเขาเลยไม่ได้รับบทบาทเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นโค้ชเพราะอะไร เขาไม่มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ก็ตกมาตายตอนเนี้ย ฟังให้ดีนะระหว่างเส้นสายกับสายสัมพันธ์นะครับ ช่วงนี้นะครับในชุมชนยกใจของเราชุมชนแห่งความสำเร็จเนี่ย โอ้โหก็มีนักเรียนของเราเนี่ย แชร์เรื่องราวกันเยอะมากผมอ่านเรื่องนึงอยากจะเล่าให้พวกเราฟังนะครับโค้ชชีท่านหนึ่งในชุมชนเนี่ยนะครับได้แชร์เรื่อง ลูกสอบติดมหาลัยมหาสารคามมันเห็นความภาคภูมิใจอ่ะ มันเห็นการสั่นสะเทือนของคนเป็นแม่ท่านเนี้ย ก่อนที่จะมาเรียนก่อนที่จะมาฝึกในคอร์ส30วันแล้วก็มาเรียนมาฝึกแล้วก็แชร์ในชุมชนกับเพื่อนๆเนี่ย มีความรู้สึกกับตัวเองไม่ค่อยดีนักเธอต้องดูแลคุณแม่สามีอายุ100ปีจะมองเป็นภาระหรือจะมองเป็นโอกาส อันนี้คือ vision แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเรามองด้วยตา การดูแลผู้สูงอายุต่อให้จะเป็นผู้มีพระคุณเนี่ยถ้าเราไม่ฝึกจิตให้พัฒนาไปถึงคำว่า vision ในด้านบวกเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันมีแต่ปัญหา เหมือนกับคนแก่ไม่มีอนาคตอะรอวันตายอย่างเงี้ย เราจะได้อะไรจากการดูแลมันไม่เหมือนดูแลเด็กที่เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็วันหนึ่งเขาจะมีงานมีเงินแล้วเขาจะเอาเงินมาให้เราเราก็ดูแลกันแบบนี้หวังว่าลูกจะตอบแทน แต่ถ้าเราดูแลพ่อแม่แล้วเราไม่เข้าใจแล้วชีวิตมันจดจ่ออยู่กับกระจกด้านเดียวคือเงินเนี่ย พ่อแม่หมดศักยภาพในการทำงานหาเงินแล้ว นะจิตนะคุณอาจจะไม่คิดในแบบที่รู้ตัวแต่ข้างในมันก็คิดนะว่าได้อะไรก็รอวันตายเงินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ เหี่ยวแห้งไปเฉยๆอันนี้คือเข้าไม่ถึงความรัก พอมาฝึกฝนในคอร์สเนี่ยและเธอก็แชร์มา จุดสำคัญที่ทำให้สุภาพสตรีท่านเนี้ยพลิกจิตได้ก็คือวันหนึ่งเธอเกิดตระหนักรู้ได้ว่าผู้หญิงที่เป็นแม่ของสามีเนี่ย ที่เธอนอนให้ดูแลเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เธอจะได้กระตุ้นพลังงานความรัก เพราะชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้มีพลังงานความรักอันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนมารู้ตอนที่มาเรียนมา take course ก็เหมือนคนส่วนใหญ่ 95% ที่ไม่ใช่คน 5% นะ ไม่เห็นคุณค่าของความรัก ไม่เคยฝึกฝนตัวเองเข้าถึงความรัก แล้วหาเงินก่อน เอาไว้มีเงินก็ไปแสดงความรักถ้าได้เงินนะเดี๋ยวจะทำสถานปฏิบัติธรรมเดี๋ยวจะชวนผู้คนมาส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำ เพราะสนามพลังงานชีวิตที่มันจะไปถึงจุดที่คุณจะได้ทำสิ่งนั้นมันต้องหล่อหลอมทุกวัน มันต้องหล่อหลอมทุกวันมันต้องสะสมทุกวัน แต่เราจะมีแนวคิดเรื่องความสำเร็จคือตู้มเงินล้านก้อนเดียวมาเลย เราจึงเชื่อมโยงกับการเล่นหวย ชีวิตเราถ้าไม่เล่นหวยเราก็ใช้ชีวิตเป็นหนึ่งคนซื้อหวย จนท่านเนี้ยก็ได้เห็นสภาวะว่าเอ้ยนี่เป็นโอกาสอันดีนี่หว่าที่ฉันจะได้ดูแลแม่สามีอายุ101หลังจากนั้นจิตของเธอก็ละเอียดขึ้นพอจิตมันละเอียดขึ้นมันก็เห็นมุมมองของสภาวะความเป็นมนุษย์ ความเป็นจริงเกิดแก่เจ็บตาย ได้เห็นว่าความรักเนี่ยชี้นำทางเธออย่างไร และสิ่งที่ นำเธอไปไกลกว่านั้นก็คือว่า ลูกชายเนี่ยที่ต่างคนต่างอยู่ ลูกชายซึ่งก็อยู่อีกครอบครัวหนึ่ง วันหนึ่ง เธอกับลูกชายก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จากที่ที่ผ่านมาเนี่ยมันรู้สึกว่า เธอต้องแยกตัวเองมาอยู่ตรงนี้ เพื่อชีวิตมันจะได้ดี แล้วก็รับรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับลูกชายมันไม่สามารถจะทำให้ดีได้เพราะแยกกันอยู่ แต่ตอนที่เข้ามาเรียนรู้เรื่องจิต เธอได้รู้ความจริงว่าจิตไม่เคยแยกกันอยู่ จิตสื่อสารถึงกันตลอดเวลา ประเด็นก็คือแม่สื่อสารยังไงกับลูก แม่รู้สึกยังไงกับตัวเองมันถึงตัวลูก เหมือนที่นิโคลาเทสลาค้นพบวิธีกระจายไฟฟ้าโดยที่ไม่ใช้สายไฟ เหมือนที่เรามีโทรศัพท์มือถือและสัญญาณ Wi-Fi มาถึง โนดของเราก็คือแม่ ในระดับที่ตามองเห็น แต่ vision คุณต้องจูนกับพลังต้นกำเนิด ถ้าเราใช้ชีวิตด้วยตามองเห็นเป็นหลัก คุณจะไปไม่ไกลไปกว่าสิ่งที่พ่อแม่เคยเป็นและทำ ไม่ใช่ความผิดใครนะ นี่คือความจริง แต่ถ้าคุณต้องการชีวิตที่มันจะต่อยอด ให้เป็นความทรงจำของคุณ ให้พลิกชีวิตความเป็นอยู่ของวงตระกูลเนี่ย คุณจะต้องจูนเพื่อรับ vision ผ่านอารมณ์ความรู้สึก ซึ่งอยู่ในคลื่นความถี่ที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ คุณจะต้องรู้สึกในสิ่งที่ตาคุณไม่เคยมองเห็น อันนี้คือ vision ผมจึงบอกว่าการจูนคือวิชาของเศรษฐี เป็นวิชาเศรษฐี เป็นวิชาที่เศรษฐีเขาทำได้ แต่อาจจะสอนไม่ได้ <laughs> เพราะเขาไม่ได้สอน เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อสอน ไอ้คำว่าเศรษฐีเนี่ย ปรับใหม่นะพวกเรา ไม่ใช่ด้านเดียวแค่เงิน โค้ชชีท่านนี้พอมีความสัมพันธ์ที่ดี ที่ลูกได้เรียนในคณะที่เขาต้องการ มันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของแม่ เห็นไหม ความสำเร็จของลูกก็เป็นความสำเร็จของแม่ แต่แม่ต้องเรียนรู้ที่จะสั่นสะเทือนความรู้สึกสำเร็จไปให้ลูกด้วย ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของลูกอย่างเดียว มาเรียนรู้เรื่องจิตกันเถอะ ดีไหม พอคราวนี้พอลูกโทรศัพท์มาบอกแม่สอบติดแล้ว คุณรู้ไหมครับว่าตัวอักษรมีพลังงาน ทุกข้อความที่ผู้หญิงคนนี้แชร์ในชุมชนยกใจเนี่ย โอ้โห ผมรับพลังงานเธอได้เต็มๆเลย แล้วถ้าใครฝึกจูนจิตมาเนี่ย แค่คุณเข้าไปอ่านพลังงานตรงนั้นซ้ำๆพอเรารับรู้ถึงพลังงานตรงนี้ที่เราเชื่อมต่อกับผู้คนในชุมชนได้เนี่ย มันง่ายฮะ และในระดับที่เราฝึกฝนแบบเข้มข้นขึ้นมาอีก จูนส่วนตัวแบบ private ได้ เข้าถึงตัวตนเนี่ย คุณจะสามารถสร้างเหตุปัจจัยให้ตัวคุณเองมีแรงสั่นสะเทือนของความสุขจากเนื้อในของคุณเอง มันจึงไม่ต้องไปพึ่งพาการเป็นอยู่ระดับของการพุ่งทะยานความสำเร็จในธุรกิจของเราในการใช้ชีวิตของเรา มันจะสูงมาก หลายคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องเรียนหรอก เพราะว่าไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ แต่คุณก็ไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวคุณ ผมไม่ได้สอนในเรื่องของการเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเดียว ผมฝึก ผมจูนเพื่อให้คุณได้เป็นเจ้าของชีวิต